หาดูไม่ได้อีกแล้วนะคะสำหรับพระพุทธรูปพระกุที่อยู่ในวัดแห่งนี้ พระคุณเจ้าออกมาเปิดเผยว่าเพิ่งจะเปิดให้ดูเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่เราไม่ได้มา ปีนี้มาขอพรปีใหม่ได้โอกาสนะคะ ท่านก็แนะว่าให้เอากล้องถ่ายรูปติดไว้ที่โทรศัพท์มือถือเพื่อเป็นมงคลแก่ตัวเราพกติดตัวตลอดเวลานะคะ นี่คือหนึ่งเดียวนะคะ เป็นพระพุทธรูปโบราณค่ะวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในใจกลางของพระนครนะคะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และก็เป็นที่กล่าวถึงค่ะ กุที่พระอาจารย์ท่านได้ทรงเมตตา เป็นกุที่อยู่ใต้ฐานของพระหินที่เป็นอดีตพระประธานวัดสลักที่จังหวัดอยุธยาค่ะ ปัจจุบันได้ถูกอัญเชิญมาไว้ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แห่งนี้ค่ะ
นี่ เรื่องราวของพระพุทธรูปโบราณ กับหลวงพ่อ
สวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายด์ สตอรี่ ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมไปวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะ ซึ่งอยู่หน้าถนนพระลานนะคะ ด้านหลังติดกับถนนมหาราชค่ะ ใกล้พระบรมมหาราชวังและมหาวิทยาลัยศิลปากร ท่าพระจันทร์ค่ะ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะ พระประธานที่กำลังจะพาท่านผู้ชมไปชมนะคะ เรียกว่าพระวิหารหลวงค่ะ วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีความเก่าแก่แล้วก็มีความสำคัญในประวัติศาสตร์นะคะ โดยสร้างขึ้นตั้งแต่ครั้งสร้างพระอุโบสถและพระมณฑปแต่ครั้งสมัยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทสถาปนาวัดนี้เป็นอารามหลวงเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบหก มีการบูรณะต่อเติมซ่อมแซมตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ โดยพระราชทานทรัพย์ในส่วนของพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร และได้ทำจุลมงกุฎอันเป็นตราประจำพระองค์ไว้ที่นี่ด้วย จากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เราก็มาต่อที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ วันนี้คนก็ยังหนาแน่นเหมือนอย่างเช่นทุกวันนะคะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา วันนี้เราก็เดินรอบๆเกาะกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ไปไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ หลายวัดเลยค่ะ
ขอเติมที่วันเกิดของท่านเพียงคนเดียวที่เดียวคนเดียวนะครับ ครับท่านที่เติมน้ำมันตะเกียงครับจะเป็นเกินนะครับขอเติมที่วันเกิดของท่านเพียงคนเดียวที่เดียวคน เพียงคนเดียวที่เดียวคนเดียวนะครับ ครับท่านที่เติมน้ำมันตะเกียงครับจะไม่เกินนะครับขอเติมที่วันเกิดของท่านเพียงคนเดียวที่เดียวคนเดียวนะครับ ครับท่านที่เติมน้ำมันตะเกียงครับจะไม่เกินนะครับขอเติมที่วันเกิดของท่านเพียงคนเดียวที่เดียวคนเดียวนะครับ ครับท่านที่เติมน้ำมันตะเกียงครับจะไม่เกินนะครับขอ
เรามีเครื่องสักการะค่ะดอกไม้ธูปเทียนต่างๆ ไว้บริการให้กับทุกท่านครบชุด หกสิบ บาทนะคะสำหรับชุดสักการะหกสิบในท่านจ่ายเงินซื้อเครื่องสักการะของศาลหลักเมืองนอกจากท่านจะได้เครื่องสักการะไว้บูชาองค์พระหลักเมืองแล้วท่านยังจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมสั่งสมพลังบุญไปกับองค์พระหลักเมืองและเทพารักษ์ทั้งห้าในการที่จะได้ร่วมการเข้ามาใช้บริการ ดอกไม้ธูปเทียนในศาลหลักเมือง ชุดละหกสิบบาทนะคะสำหรับชุดสักการะองค์พระหลักเมืองครบชุดเข้ามาใช้บริการได้สำหรับเครื่องสักการะของ ท่านเข้าแถวซื้อดอกไม้ธูปเทียนได้มหาศาล